ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินไปซื้อกับข้าวกินกันนะคะ
ได้เลย นะครับ ไปเลือกลือซื้อกันได้เลย นะเอาคนมาซ้อนะเอาบ้ามาโกง
นี่อันนี้ก็ร้าน ตลาดนัดนะคะทุกคน
นะไปเลือกซื้อดูได้
เดี๋ยวเราจะพาเดินไป
นะ
ซื้อของเป็นตลาดนัดบ้านๆนะคะตลาดนัดกับข้าว
หรือจะต้องการผักร้านใหญ่ใจถึงร้านใหญ่ใจจะบอด
ร้านเราก็กำลังเริ่มเก็บแล้วนะคะทุกคน
ก็ต้องร้าน ที่กองที่ร้านที่กองนะ
ไปกันเลย
จะซื้อผักซื้อไก่ นะจะเป็นไก่บ้านก็ต้องร้านที่กอง
นี่ทุกคน
เราต้องการข้าวมันไก่
ไปซื้อกับข้าวกันเลยค่ะ
นะ หรือจะเป็นของที่ไก่ย่าง ก็ต้องร้านผู้ใหญ่ทองที่ร้านผู้ใหญ่ทองนะ ร้านผู้ใหญ่ทองของเรา ก็มาเลือกลือที่หากันไปก่อน
เป็นตลาดนัดบ้านๆนะคะพี่ๆ
นะ หรือจะต้องการนมข้นนมจีน นะ มีทั้งนมข้นนมจีนมีทั้งปลาทูนึ่งนมกระดกไข่หงทู ก็เลือกลือที่กันไปก่อนหรือจะเป็นเรื่องนมเนื้อนมต้มเนื้อร้านแม่สีนวล
ถ้วยนะครับเป็นสองถ้วยพระราชทานนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้
ร้านผัก เดี๋ยวซื้อผักกันก่อน
ได้
ไปต่อ
นำสินค้านะครับใน มาตรฐานราคาถูกนะครับมาขายให้กับ พวกเรานะครับได้ มาเลือกซื้อแบบนี้
ไปซื้อเนื้อกันต่อ
นะครับเหลือเหมาเลย
ไปต่อเลยค่ะทุกคน
นะครับเหมาแม่ค้าด้วย
นี่เราก็เดินซอยแรกเสร็จแล้วอุ้ย
แม่ค้าที่ขายหวย
ได้กับข้าวเรียบร้อย
เหมาหมดเลย
ไป เอาอะไรอีกดี
ครับไม่ว่าจะเป็นยำกบนะฮะยำกบ นะครับยำกบที่อร่อย แก้มเบียร์นะฮะนี่บอกเลยพี่เสียแหลมนะหรือว่าเสียไก่ นะครับแก้มเหล้าเนี่ยยำกบนะครับมี นะครับอยู่ข้างร้าน แม่สีนวลนะครับยำกบ
เป็นตลาดนัดบ้านๆนะคะ
เวียยำปลาเก็บแล้วครับวันนี้นะครับเดี๋ยวสีแดงเนี่ยมันจะซื้อ2ตัวนะครับ
ร้านเราก็อยู่ตรงนู้นเลยค่ะ เห็นไกลๆนู่น
เดี๋ยวไว้เก็บไปก่อนนะเดี๋ยวไว้คราวหน้า
นู่นนะคะ เต็นท์ที่มีเลข 50 บาท นู่นคือร้านของเรา
เพื่อยืดสีแดงนะครับ
เดี๋ยวเราก็ไปซื้อกับข้าวกันต่อเลย แล้วซื้อเสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมตัวเก็บร้าน
ครับก็เหลือแต่ เดี๋ยวยังไงแม่ค้านะครับก็ช่วยอุดหนุนกันเอง
ไปกันต่อ
ครับช่วยอุดหนุนกันเองบ้างนะครับช่วย
ซอยที่3นะคะ มีอยู่4ซอยนะทุกคน
นี่เดี๋ยว
นู่นซอยหนึ่ง
บรรดาท่านที่มาจับจ่ายนะครับ
5 ซอย เป็นตลาดนัดบ้านๆนะคะพี่ๆแต่ก็ของกินครบนะคะ
กับโบเหลือแต่แม่ค้านะครับในความขายนะครับก็ช่วยซื้อกันเองนะครับ ครับและขอขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่
ก็จะมีเสียงประกาศบ้างอะไรบ้างนะ
มานะครับจับจ่าย เจอกันทุกวันเสาร์
นู่น เจอนี่ก่อน
ครับก็เป็นบรรยากาศก็เหมาะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วนะคะ
นะครับสำหรับ
ไปเตรียมตัวเก็บร้านกัน
ที่พวกเรานะครับ จะมาจับซื้อกันนะครับไม่แพง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับเราขายกัน
เตรียมตัวเก็บร้านนะจ๊ะ
ในราคามาตรฐานนะครับไม่
กลับเลยค่ะทุกคน ก็ เก็บร้าน ร้านเราอยู่ตรงนู้นนะทุกคนนะ
แม่ค้านะครับก็ เรียกว่า
ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ก็
นำสิ่งอร่อยมาขายกันนะครับชิมกันแล้วชิมกันอีกนะก่อนที่จะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะคะ
นำไป